นะครับ เดี๋ยวพามาชมสวนทุเรียนของเสี่ยโพนะครับแปลงนี้อยู่ที่บ้านในวง ใต้ นะครับ ซึ่งในวงใต้มีทั้งหมดอยู่หลายแปลงด้วยกันของเสี่ยโพ นะครับใช้ปุ๋ยภูตะวัน นะครับ มาปีนี้ปีที่5นะครับแปลงนี้ นะครับ ตอนนี้กำลังตัดทุเรียนอยู่นะครับ วันนี้วันที่ 26 กันยายน 2562 นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดทุเรียนนะครับ ตอนนี้กิโลละ 170 บาท นะครับ นี่ก็ทีมงานตัดทุเรียนนะครับ ทีมงานภูตะวันก็เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ ที่สวนของเสี่ยโพที่ใช้ภูตะวัน ทั้งปุ๋ยเม็ดทั้งปุ๋ยน้ำทั้งฮอร์โมนนะครับ เราจะเห็นว่าทุเรียนช่วงนี้นะครับทุเรียนแทบจะไม่มีลูกแล้ว นะครับ แต่ของเสี่ยโพเป็นทุเรียนยังมากนะครับวันนี้ได้กิโลละ 170 บาทนะครับ นี่ก็ทีมงานภูตะวันก็เข้ามาเยี่ยมเยียนสวนทุเรียน จะเห็นว่าใบสวย นะครับ ใบเขียวสวยมากๆเลย นะครับ ช่วงนี้นี่ก็ทุเรียน นะครับที่กำลังเป็นลูกและกำลังตัดอยู่วันนี้นะครับกำลังเก็บผลทุเรียนอยู่นะครับโอ้ลูกสวยลูกดกมากๆนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตลูกสวย นะครับแปลงนี้ นะครับเสี่ยโพก็มีสวนทุเรียนอยู่ประมาณ300กว่าไร่ นะครับ300กว่าไร่ นะครับ ก็สั่งปุ๋ยภูตะวันไปทีหนึ่งก็1เทรลเลอร์นะครับฮอร์โมน ทีละ200ขวดนะครับและสารชีวพันธุ์นะครับ ครั้งละ 3,000 ซอง นะครับนี่เป็นสวนใหญ่อีกแปลงหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเยี่ยมเยียนได้นะครับ นี่ก็อยู่ที่บ้านในวง นะครับ อยู่บ้านในวงเขาค่าย เขาทะลุเขาค่าย นะครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพร นะครับ นี่ก็ทีมงานเราก็มาเยี่ยมเยียนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นะครับ นี่ก็ทีมงานปุ๋ยภูตะวันนะครับ ที่เข้ามานะครับ เข้ามาเที่ยวในสวน นะครับ ตอนนี้ <coughs> นะครับ ปุ๋ยภูตะวันนั้นเป็นปุ๋ยที่มีคุณสมบัตินะครับ อาหารธาตุสารอาหารครบตามที่พืชต้องการ นะครับ13ธาตุด้วยกันไม่ว่าธาตุหลัก3ธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุรอง3ธาตุ นะครับไม่ว่าแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ธาตุเสริม7ธาตุนะครับเป็นธาตุ เหล็กพวกทองแดงสังกะสีแมงกานีสคลอรีนโมลิบดีนัมโบรอนนะครับซึ่งครบตามที่พืชต้องการนะครับแล้วมีกลุ่มของ growth hormone นะครับเพราะ growth hormone นั้นเป็นตัวที่ช่วยสร้างสีสันรสชาติให้กับต้นไม้ นะครับแล้วก็ กรดอะมิโนธรรมชาติเอ็กซิกนะครับตัวฮิวมิกกรดอะมิโนธรรมชาติช่วยกันสร้างรากฝอย นะครับเป็นแหล่งอาหารสู่ต้นไม้เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นไม้ นะครับแล้วมีกลุ่มของไคโตซานในการเคลือบเม็ดปุ๋ย นะครับก็ยังมีพวกเอนไซม์หรือนิกเกิลสร้างเนื้อเยื่อสร้างเปลือก นะครับในต้นไม้ในต้นทุเรียนทำให้ต้นทุเรียนเรามีความสมบูรณ์อย่างเต็มที่ นะครับเรามีกระบวนการของจุลินทรีย์ นะครับซึ่งจุลินทรีย์นั้นที่สำคัญโดยใช้ไตรโคโดมา3สายพันธุ์นะครับอาเซนัมไตรโคโดมา3สายพันธุ์ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ช่วยยับยั้งป้องกันกำจัดเชื้อรา รากเน่าโคนเน่าในสวนทุเรียน นะครับ แล้วก็มีสารไล่แมลง นะครับไม่ว่าจะเป็นโรตินตะไคร้หอมหางไหลยูคาลิปตัสต่างๆนะครับนั่นเป็นคุณสมบัติต่างๆของปุ๋ยภูตะวันที่ทำให้สวนทุเรียนดีขึ้นนะครับรูปทรงสวยใบสวย นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดและที่สำคัญปลอดสารพิษปลอดสารเคมีทั้งหมด นะครับอันนี้ก็ทีมงานมีคุณอ้อยคุณเปียกคุณนุ้ยนะครับทีมงานภูตะวัน นะครับก็เข้าเยี่ยมเยียนชมสวน นะครับของเสียโพ นะครับตอนนี้เป็นแปลงใหญ่ นะครับนี่ตอนนี้ก็โอ้โหทุเรียนลูกดกลูกสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ดูนะครับตอนนี้ นะครับนี่ทุเรียน นะครับเป็นทุเรียนที่ออกลูกนะครับแล้วก็ได้ดีนะครับวันนี้ วันที่ 26 กันยายน 2562 นะครับตอนนี้ก็ราคา 170 บาทนะครับตอนนี้ตัดส่งอยู่นะครับแปลงนี้ก็น่าได้หลายตันนะครับปีนี้ของเสียโพทุเรียนก็น่าจะอยู่ประมาณ 200 ตันนะครับทั้งหมดประมาณ 200 ตันที่เก็บผลได้ นะครับก็คิดดูนะครับว่าได้ขนาดไหนนะครับ ก็นี่ก็ลงปุ๋ย นะครับลงปุ๋ยไป1คันเทรลเลอร์เพิ่งลงไม่กี่วันนะครับแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆใช้ครบวงจรในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ภูตะวันนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับช่วงนี้ ก็ ถ้ายังไงนะครับโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ 0929478997 ครับขอบคุณครับ